สวัสดีครับ ผมโคจรวิถีแห่งดาวจากเพจดูดวงเนื้อคู่ด้วยวิชา10ลัคนานะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับโชคในงวดที่ผ่านมานะครับ มีราศีไหนถูกกันบ้างจะถูกมากหรือถูกน้อยก็มาคอมเมนต์กันให้ทราบหน่อยนะครับ ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องดูดวงโชคลาภกันดีกว่า ในวันหวยออกคือวันที่ 16 ธันวาคม 2565 จะตรงกับวันศุกร์แรม 8 ค่ำเดือน 1 ปีขาน ดาวอังคารเป็นสีในทักษานะครับ สำหรับในงวดนี้จะมี 4 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ แล้วก็อีก 4 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมา เรามาเริ่มกันที่ 4 ราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชครองลงมาก่อนนะครับ สำหรับราศีที่มีโชครองลงมานะครับ ราศีแรกก็คือราศีกรกฎ ในราศีกรกฎนะครับ มีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปี จรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนา ดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือน แล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับ จรทับลัคนา ดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวัน จรเข้าเรือนมรณะ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการเงิน จรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนา ดาวทั้งหมดนี้นะครับ ส่งผลดีต่อราศีกรกฎ ยกเว้นดาวโชคประจำวันที่จรเข้าเรือนมรณะ ดังนั้นชาวราศีกรกฎจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันจันทร์นะครับ เพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีกรกฎ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกรกฎนะครับ จะเป็นผู้หญิงสูงอายุครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีสิงห์ในราศีสิงห์นะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเข้าเรือนวินาศดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเล็งลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีสิงห์ยกเว้นดาวโชคประจำเดือนที่จรเข้าเรือนวินาศดังนั้นชาวราศีสิงห์จึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีสิงห์ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีสิงห์นะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นดีหุ่นไม่สูงมากครับ ราศีที่3นะครับก็คือราศีตุลในราศีตุลนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็น10กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะจรเข้าเรือนอริดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีตุลยกเว้นดาวเจ้าเรือนลาภะที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีตุลจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันอาทิตย์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีตุล ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีตุลนะครับจะเป็นผู้หญิงค่อนข้างอ้วนครับ ราศีที่4นะครับก็คือราศีกุมในราศีกุมนะครับมีดาวพฤหัสกิน3ตำแหน่งก็คือเป็นดาวโชคประจำปีเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเล็งลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเข้าเรือนอริดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีกุมยกเว้นดาวโชคประจำเดือนที่จรเข้าเรือนอริดังนั้นชาวราศีกุมจึงไม่ควรซื้อลอตเตอรี่ในวันศุกร์นะครับเพราะเป็นวันที่ขัดลาภของชาวราศีกุม ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีกุมนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นดีหุ่นสูงโปร่งครับ สำหรับราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้นะครับจะมีด้วยกัน4ราศีราศีแรกนะครับก็คือราศีเมษในราศีเมษนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรเป็น4กับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวราหูเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีเมษไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีเมษจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีเมษนะครับจะเป็นผู้ชายสูงอายุครับ ราศีที่2นะครับก็คือราศีพฤษภในราศีพฤษภนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยนะครับจรเป็น4กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็น10กับลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนการเงินจรทำมุมตีโกนหน้ากับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีพฤษภไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีพฤษภจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพฤษภนะครับจะเป็นผู้หญิงหุ่นผอมเพรียวครับ ราศีที่3นะครับก็คือราศีมิถุนในราศีมิถุนนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีจรทำมุมโยกหน้ากับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรเป็นศูนย์พาหะนำหน้าลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีมิถุนไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีมิถุนจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีมิถุนนะครับจะเป็นผู้หญิงสูงอายุครับ ราศีที่4นะครับก็คือราศีพิจิกในราศีพิจิกนะครับมีดาวพฤหัสเป็นดาวโชคประจำปีแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับจรเป็น10กับลัคนาดาวศุกร์เป็นดาวโชคประจำเดือนจรทำมุมตีโกนหลังกับลัคนาดาวจันทร์เป็นดาวโชคประจำวันจรเป็น4กับลัคนาดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะจรทำมุมโยกหลังกับลัคนาดาวทั้งหมดนี้นะครับส่งผลดีต่อราศีพิจิกไม่มีดาวให้โชคอยู่ในตำแหน่งที่เสียเลยนะครับดังนั้นชาวราศีพิจิกจึงมีเกณฑ์ได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ครับ ลักษณะของคนที่ให้โชคของชาวราศีพิจิกนะครับจะเป็นผู้ชายหุ่นดีหุ่นไม่สูงมากครับ แล้วก็ในบรรดาราศีที่มีเกณฑ์ได้รับโชคทั้งหมดราศีพิจิกจะเป็นราศีที่มีโชคใหญ่ที่เด่นที่สุดนะครับ สำหรับอีก4ราศีนะครับก็คือราศีกันย์ราศีธนูราศีมังกรแล้วก็ราศีมีนนะครับในงวดนี้ยังไม่มีโชคหรือว่ามีโชคค่อนข้างน้อยครับแต่ผมก็มีวิธีแก้เคล็ดปรับดวงเสริมโชคมาฝากควรทำก่อนไปซื้อลอตเตอรี่นะครับนั่นก็คือให้ทำบุญปล่อยชีวิตปลานะครับจะเป็นปลาอะไรก็ได้ถ้าเป็นปลาตัวเล็กเนี่ยให้ปล่อย5ตัวครับแต่ถ้าเกิดเป็นปลาตัวใหญ่ให้ปล่อย2ตัวและเมื่อทำบุญปล่อยชีวิตปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยจะช่วยเสริมดวงให้ได้รับโชคได้ง่ายขึ้นนะครับ และในช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสำคัญที่จะมาบอกเลขเด่นแล้วก็เลขรองกันนะครับสำหรับเลขเด่นแล้วก็เลขรองประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ก็คือ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว หรืออยากหาเลขมงคลเปลี่ยนเบอร์มือถือ ก็เข้าไปที่เพจของผมได้ ทักมาทาง inbox ได้เลยนะครับ ผมทำลิงก์อยู่ด้านล่างไว้เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วย และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมโคจร วิถีแห่งดาว รู้ชะตา ฝ่าลิขิต พิชิตดวง ขอบคุณที่รับชมครับ